สบายดีสบายดี เอฟ ซี วัตถุทุกคนมื้อนี้พบพ้อกับช่องเชฟเบี้ยวผู้โคโคปลาเส้นเก่าเส้นเคยเนาะมื้อนี้เชฟเบี้ยวมีเมนูสิมาเฮ็ดอีกแล้วเนาะมื้อนี้เนาะเมนูเฮาเฮ็ดมื้อนี้ก็แม่นคอหมูย่างเนาะคอหมูย่างตำบักถั่วเนาะเดี๋ยวเฮาไปเฮ็ดนำกันเลย ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยเด้อไป มาเฮามาซอยกันเลยเนาะซอยเป็นแผ่นบางๆตามมักเนาะมักน้ำมักบางซอยไปเลยสิบ่หนาแห้งเนาะเดี๋ยวมันสุกยากสันคอมันงามเนาะมื้อนี้เอาเสร็จเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเรามาตำเครื่องมักนำกันเลยบัดนี้จัดไป เครื่องมักเนื้อเฮาก็มีบ่หลายเนาะซอสหอยผงชูรสเนาะนมคานิซันเนาะรสดีฮากหอมป้อมพริกไทยดำเม็ดเนาะน้ำมันเนาะเพิ่มความนุ่มเนาะมามาเห็นนำกันเลย มาตำเลยเนาะฮากหอมป้อมใส่ลงไปเลยโคกเฮาไปเลยไทยใส่ลงไปตำเลยเนาะสากคนละเบอร์เลยวันนี้บ่เห็นสากตำเลยเสร็จเรียบร้อยนะละเอียดเรียบร้อยใส่ซ้ำเลยบัดนี้มาใส่ซ้ำเลยเนาะซอสเฮาเตรียมเรียบร้อยลงไปเลยเนาะคอหมูย่างเฮางามเรียบร้อยลงไปใส่ลงไปเลยตามด้วยน้ำมันเนาะใส่ลงไปเพิ่มความนุ่มความฉ่ำรสดีใส่ลงไปชูรสใส่ลงไปใส่หลายใส่หลายตามมักนมคานิซันเนาะเพิ่มความนุ่มใส่ลงไปตามด้วยซอสหอยใส่ลงไปเลยกดลงไปเบิดเนาะใส่เรียบร้อยมักให้เข้ากันบัดนี้คนให้เข้ากันเลยเสร็จเรียบร้อยเนาะปาไว้จักสิบนาทีเศร้านาทียิ่งนนยิ่งดีเอาที่สบายใจจัดไปปิดฝาเลยมาเฮามาดังไฟนำกันบัดนี้มาเลยเนาะเฮาจะใส่เป็นเตาถ่านบัดนี้บ่ใส่เตาแก๊สจัดไปไปเลยมือดำปื้อเลยใส่กระดาษลังไข่หน่อยนึงเนาะใส่ทานเนาะติดไว้ใส่ไปเลยต่อด้วยแก๊สเลยใส่ลงไปไปเลยสะดวกสบายเนาะแก๊สมีบ่ใส่ปิดเลย ไปตะเกียบห่อใส่เลยอ้อยไฟเลย เอาทานห่อติดเรียบร้อยเนาะเล็กปิ้งมาเลยบัดนี้ ไปเลย เกี่ยวไฟให้เสมอเนาะ มาใส่ลงไปเลยคอหมูย่างเฮามักเรียบร้อย นุ่มเลยบัดนี้จัดไป โอ้ยบวิด เล็กปิ้งสำเนาะ ปิดฝาไว้เนาะเพิ่มความสุกไว้จัดไปเดี๋ยวเรามาตำบักทั่วกันบัดนี้ เอากลับด้านอีกทีนึงเนาะสุกกับจักบัดนี้ จัดไป เอาคอยปิ้งไปบัดนี้ ปิดฝาไว้คือเก่าเนาะ ว้าวใหม่แล้วบ่จักบัดนี้ ปิดเลยโอ้พอดีเหลือง เดี๋ยว งามเลยเนาะ อย่างเตาถ่านเลยบัดนี้เสมอเลย หอมแสบๆเลย จัดไป ได้หอนหอนหอนเออ เอาถ่านมันเสมอเนาะ ปิดฟ้าเหมือนเดิมลงไปโอ้ไฟแห้งเหลือเกิน ต้องได้ออกแล้วแบบนี้ ไฟออกอีกเนาะมันแห้งโพด ไปเลย เอาเรียบร้อยเนาะป้าใบคือเก่าบัดนี้ มาเฮามาตำหมักถั่วกันเลยเนาะเตรียมเรียบร้อยเนาะ เครื่องเฮาก็มีสำนีเนาะตำหมักเนาะใส่ ตำบานๆเท่านี้ตำเลยบัดนี้จัดไป มาตำเลยบัดนี้เนาะไปเลยเครื่องเฮา มีสำนีเลยเนาะ น้ำตาลเทียมใส่ลงไป ผงชูรสกะปิใส่ลงไป ตามมาใส่หลายเสียบหลายพริกใส่ลงไป ไปเลยพริกแห้งพริกแดงใส่ลงไป เดี๋ยวเดี๋ยวทีนี้ใส่น้ำลังเนาะ มาตำเลย ละเอียดเรียบร้อยเนาะ ถั่วใส่ลงไปเลยจัดไป ตำเลย เล่นหน่อยใส่ลงไปเลยเนาะ ไปเลย พันยาก สบายสบายเลยมัน น้ำใส่ลงไปเลย โอ้ยเหียอีกไปเลย น้ำปลาแดกเนาะใส่ลงไป ตำนี่เนาะเสร็จเรียบร้อยโอ้สุดยอดหอมหลายตำแตงเอาเออตำถั่วเอามามาเบิ่งข้อหมูย่างกันบัดนี้ มาทางนี้ก็เริ่มสุกผักเลยเนาะบัดนี้โอ้สวยงาม โอ้น่ากินเหลือเกิน เหลือง สีสันน่ารับประทานจัดไปบัดนี้ ว้าว เอาจะน้อยเนาะอีกสองนาทีก็ได้แหละ ไป จานเลยตำถั่ว หอมเหลือเกินมัน ไป ว้าวสุดยอดกลิ่นหอมเหลือเกิน โอ้ข้อมูลหนุ่มเนาะจัดไปซอยหอมๆเลยบัดนี้ โอ้สุกเรียบร้อยเนาะใส่จานเลยโอ้เหลืองกรอบหอม มาซอยเริ่มกันเนาะ ไปเลย ข้อหมูย่าง แซ่บนี่ตำถั่ว ไปเลย อืม สวยงามเหลือเกินนุ่มมันนี่ ข้อหมูย่างตำถั่วเนาะ ไป เสร็จเรียบร้อยใส่จานพร้อมเสิร์ฟบัดนี้จัดไป ว้าวสวยงามเหลือเกินคอหมูย่าง อืม หอมๆเลยมันนี่ ว้าวสวยงามไปพร้อมเสิร์ฟ ไปเลยจัดไปพร้อมเสิร์ฟมานี่ ไปเลยเดินทางพร้อมเสิร์ฟโอ้สุดยอดเลยมันนี่ ตำบักแตงคอหมูย่างเนาะจัดไป ว้าว มาเลยมาเลยมาเลยลงโต๊ะเลย ยอดเลย ไป ยอด เอาสำหรับคลิปนี้จบเพียงแต่เท่านี้เนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเฮามาเฮ็ดเมนูใหม่กินแซ่บๆนำกันสำหรับคลิปนี้จบเพียงแต่เท่านี้เนาะสบายดี